เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ
ทำอย่างไรนะคะในเมื่อธรรมชาติสังคมเป็นเช่นนี้ส่วนหนึ่ง เราจะหลีกหนีหายจะตัดวงจรความเหลื่อมล้ำทางการทำการทางชีวิตเนี่ยที่ยากจนเนี่ย นะคะให้หายออกไปได้ เจเนอเรชันข้างหน้า 20 ปีข้างหน้าเนี่ย หลานเหลนโหลนที่อยู่กับปู่ย่าตายายจัดการ อยู่จากการศึกษาอยู่กับคุณตายายพ่อแม่ไปทำงานรับจ้างพ่อแม่ไปทำงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดนะคะ จัดเป็นแพ็กเกจ และวงจรดิฉันเรียกว่าวงจรอุบาทนะเหมือนสมัยโบราณเนี่ยโง่จนเจ็บแสบก็จะหายไปลูกๆก็จะใช้การศึกษาเข้ามาให้ คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะนั่นก็คือจัดแพ็กเกจเด็กที่มีความพร้อมที่สุดแพ็กเกจที่พร้อมปานกลางไอ้ลูกที่พร้อมปานกลางก็คือเด็กชาย A ไปเรียนบ้าน B 3 คน 5 คนรักษาระยะห่าง Social Distancing ลูกที่ไม่พร้อมเลยนะคะระหว่างนี้ไปเรียนบ้านใครได้ไหมนะคุณครูประจำชั้นผอ.ต้อง close up ต้องเข้าไป coaching อยู่ใกล้ๆเอาใบงานไปให้ไปอธิบายไปพูดไปคุยทำการบ้านต่างๆวันก่อนเจอคุณครูป.1 ค่ะ บอกว่าจะไปเยี่ยมเยียนลูกเนี่ยเช้าไปบ้านนี้สายไปบ้านนี้บ่ายไปบ้านนี้พอดีฉันอยู่ในชุมชนอะไรเงี้ยโอ้โหฟังแล้วชื่นใจ บ้านครูเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนดูดายเลยไม่นิ่งดูดายเลยเอาใจใส่เหมือนเปรียบเสมือนอยู่โรงเรียนด้วยเช่นกันเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะคะน่าชื่นใจที่ดิฉันไปเห็นแล้วมีเสน่ห์มากเลยพอโรงเรียนคุณครูตั้งใจกันมากถ้าถามว่าความไม่พร้อมบางโรงเรียนมีไหมมีอยู่นะคะมีอยู่อาจจะมีกระบวนการบริหารจัดการที่ยังไม่ลงตัวคุณครูยังไม่เข้าไปถึงพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงได้มีข้อจำกัดต่างๆนะคะซึ่งมันเป็นธรรมชาตินะคะเป็นธรรมชาติที่มีแน่นอนปัญหาเกิดขึ้นเราก็แก้ไขไปมองที่เป้าหมายเป็นหลักอุปสรรคไม่มี
เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ